แม่ผาย
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ผายสวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ผายเนาะ
ค่ะ
ก็บ่ได้ มาดนเลย
ค่ะ
แม่น
เพราะว่าบ่พ้อแม่ผาย
ค่ะ
มื้อนี้เพิ่นอยู่
มื้อนี้
ค่ะ
ถือว่าโชคดีแม่ผายอยู่มาถามก็ว่าฝันดีเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะแม่ผายนี่ฝันดีแต่ว่า แม่ผายนี่เพิ่นก็ฝันเหมือนๆแบบว่าบ่เข้มข้นแต่ว่าตัวเลขของแม่ผายนั่นก็เข้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่ง
ค่ะ
แม่น
ฝันแม่นตีแม่นเนาะ
ค่ะโดนๆสิฝันเทื่อเนาะ
ค่ะ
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 เรื่องราวความฝันของแม่ผายเพิ่นสิฝันแนวไหนก็ฟังไปนำกันเนาะกับความฝันของแม่ผาย
ค่ะ ค่ะ
ฝันว่าจังไดค่ะแม่ผาย
ฝันบ่เมื่อยก็เลยท้อ
ค่ะ
ท้อบ่เมื่อยก็สิบ่ไหวแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอาเพิ่นว่าเจ้าคือเป็นจั่งซั้นเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เอาข้อยสิเอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยงเด้อเจ้าจั่งสิมีกำลังใจเพิ่นว่า
อืม
เอาเด็กน้อยมาให้เด้อผู้หนึ่งผู้ชายเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาเลี้ยงอยู่บ่เพิ่นว่าเขาเจ้าเลี้ยงผู้นี้เจ้าสิได้โชคได้ลาภเพิ่นว่า
อื
อ๋อ
เลี้ยงเด็ก
ม
ค่ะ
น้อยผู้นี้ฉลาดเด้เพิ่นว่าเลี้ยงเอาโลดเพิ่นว่า
ค่ะ
น้อยผู้ชายเป็นตาฮัก พอมาให้แล้วก็อุ้มฮ้อนไปเพิ่นมาเป็นตาฮัก อันนี้เพิ่นว่าข้อยไปก่อนเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
เจ้าสิไปไสล่ะ ข้อยสิไปหม้องข้อยเคยมาเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นไปไส
โอ
ข้อยสิ้ไปเที่ยวไปเที่ยวมาล่ะข้อยไปไปมาๆเพิ่นว่า
เป็นผู้เฒ่าบ่ค่ะ คิดว่าเพิ่นเป็นคนหรือเป็นผีคะแนวนี้
จักเป็นคนเป็นผีก็บ่รู้คือกันล่ะเพิ่นว่าข้อยไปไปมาๆเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่บอก
เพิ่นว่าเพิ่นเที่ยวอยู่เลาะเลาะแถวนี้
เออเพิ่นว่าเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นว่า
เที่ยวไปเที่ยวมา
เออเพิ่นว่าเพิ่นก็ย่างมาแถวหมู่บ้านเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นว่า
อืม แสดงว่า
ข้อยก็เห็นเบิดแต่เจ้าลำบากจะไปทางใดเพิ่นรู้เบิดเพิ่นว่า
แสดงว่าเพิ่นเป็นเจ้าที่เดะแนวนี้
โอ้ เพิ่นว่าเห็นเบิดว่าเจ้าลำบาก
เพิ่นว่าอันเจ้าลำบากแรงเพิ่นว่า
โอ
เที่ยวไป
้
ค่ะ
เที่ยวมาเรือนเจ้าก็บ่มีอยู่นำเขาเพิ่นว่า
ค่ะ
เที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นว่าเจ้าเด็กน้อยผู้นี้เด้อมาให้เลี้ยงหาเจ้ามีโชคมีลาภเพิ่นว่าเผลอๆเจ้าสิได้ถูกรางวัล
อืม
ค่ะ
ที่หนึ่งเด้อเพิ่นว่า
เจ้าสิถูกเลขรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า
เลี้ยงไว้โลด เพิ่นว่า
โอ้
ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อเพิ่นว่า
ฝันดีแรงค่ะ
เพิ่นอวยพรให้เพิ่นก็ข้อยกลับเพิ่นเด้อแล้วถามเอาจะไปมาแต่ไสล่ะเจ้าอยู่เท่าใดล่ะ จะเบิ่งก็ทีละนางเฮาเฒ่าหรือเฮาเป็นหนุ่มเพิ่นว่าให้เบิ่งเอาเพิ่นว่า
อืมให้เบิ่งเอา
ก็เลาเฒ่าแล้วก็งามเด้
ค่ะ
เฒ่าแล้วแต่งตัวงามเนาะแล้วแต่งตัวโบราณเนาะแล้วก็งาม
ค่ะ
แต่งตัวโบราณ
เออแต่งตัวโบราณแล้วงามเลย
สงสัยเนาะ
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่
เลาเป็นผู้ชายบ่ค่ะ
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ผู้เฒ่าผู้หญิงแล้วงามเลย
อ๋อ
นี่เนี่ยใส่ตุ้มหูงามเป็นเพชรงาม
งามเลย
อื
แฮง
ม
หรือผู้ที่บอกแม่ผายถือกวดก่อนบ่แม่นผู้เก่าว่าแม่ผาย
งวดตัวนั้นก็ถือเป็นบาลูกไส้บอกถือลูกไส้สองงวดมาหวดนี่ก็77มันเอาเก่ามาใส่77ของหลานก็ถืออยู่เด้ บัดนี้เก่ามาใส่ก็เลยบ่ถือบัด
ค่ะ
ค่ะ
หลานก็บอกถืออยู่เด้ล่ะ
เพิ่นอยาก เพิ่นอยากบอกเนาะแต่ว่ามางวดนี้เพิ่นเลยเอาลูกมาให้
อืม เอาเด็กน้อยมาให้เพิ่นว่าเลี้ยงเอาเด้อเพิ่นว่า ผู้นี้สิได้ให้โชคให้ลาภเด้อเจ้าเลี้ยงเอาให้ดีๆเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ผู้งามพร้อมบ่
เอองามเด้อผู้หญิงงามแต่งตัวใส่ชุดไทยโบราณใส่
เพิ่นใส่สูทจั่งใดจั่งว่าเพิ่นงามค่ะ โอ
ใส่ชุดไทยโบ้
ชุดไทยงาม
ค่ะ
ราณ
ใส่ตุ้มหูน่ะเหลื่อมแมบแมบอยู่ถามเจ้ามาแต่ไสล่ะเด้อว่า
ค่ะ
เขาก็ไปๆมาๆเพิ่นว่าเขาก็เฮ็ดอยู่เด้อเจ้าดังไฟ
อืม
ดังไฟลุกวาบวาบเพิ่นว่าเจ้าคือสิลำบากแฮงน้อเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ประสบแต่เจ้าคิดแต่ท้อสิบ่ได้อยู่ในชีวิตนี้คิดหลายเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเสือเด็กน้อยมาให้เลี้ยงดอกเพิ่นว่า
ค่ะ
ผู้ชายนั่นเป็นตาฮัก
อืม
ค่ะเว้าแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นย่างออกไปทางไหนแม่ผาย
มันเว้าแล้วเพิ่นก็หายตัวไปเลย
อื
โอ
โอ
ม้
้
แต่ว่าเพิ่นนี่ก็
ก็แปลว่าเพิ่นบ่แม่นคนแล้วเดะนี่
อุ้มมาเด็กน้อยก็ตื่นพอเพิ่นหายไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาเช้าเด็กน้อยหาเด็กน้อยหายไปไสว่าเจ้าของฝันอยู่ว่า
อ๋อบ่ได้แท้ฝัน
ค่ะ
อ้อก็ตื่นขึ้นมาเช้าหาเด็กน้อยเอาผู้ชายมันไปไสวะ
ค่ะ
มันเล่าก็หายไปพร้อมเด็กน้อยเพิ่นหายไปบ่เห็นเด้อบัด
เด็กน้อยก็บ่
อุ้มในอันในเอออุ้มก็ฮอดไปเป็นตาฮักอยู่ในแม่ลูกหลาเด้อ
มีแม่นบ่ อ๋อ
เอามาให้อยู่เรือนแม่นบ่คุณ
เพิ่นก็ยิ้มเพิ่นก็หัวทีล่ะ
ค่ะ
แม่
หัวอาเป็นตาฮักอยู่ว่า
เด็กน้อยนั่นเอามาให้อยู่เรือนแม่นบ่
บัดเพิ่นหายไปแล้วบัดเออหายตัวไปแล้วบัดเจ้าของอุ้มเด็กน้อยเด็กน้อยเพิ่นหายไปนำบัด
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นอุ้มมาให้ฮอดบ้าน
ฮอดมาให้ฮอดบ้านจักอุ้มก็หยอกมันได้หยอกมันก็หัวไว้เติมแล้วก็ไปเพิ่นเด้อเพิ่นว่า
บ้านเลขที่ก็สำคัญเนาะมาให้ฮอด
เนาะ
บัดนี้เราก็หายไปบัดก็เบิ่งเด็กน้อยมือเพิ่นบ่มีก็หายไปคือกันก็จังว่า
บ้าน อ๋อ เด็กน้อยก็หาย
เออจะว่าตื่นนี่ตื่นขึ้นมาละสั่นเด้อบัดเจ้าของย้าน
แต่
ค่ะ
มันผีหรือคนจะว่าตัวละย้านเนาะ
ว่าเป็นความฝันเนาะ อืม
บ้านเลขที่คุณแม่เท่าใดคุณแม่
บ้านเลขที่เพิ่นบอกอยู่จำบ่ได้ว่ะ
บ้านเลขที่แม่เองนี่แหม
บ้านเลขที่120ก็บ้านเลขที่แม่นี่ละ
โอ
อ๋อบ้านเดียวกันตัว้นี้
เอออยู่นำกันนี่ล่ะบ้านเลขที่แม่120
120เนาะ
อืม
บาดนี้ในความฝัน แม่ผายนี่ถามอายุเพิ่นเพิ่นได้บอกอายุแม่ผายบ่
เพิ่นบ่บอกเพิ่นไว้ให้เฮาแปลเอาเองเพิ่นว่าเฮาเฒ่าหรือเฮายังเป็นสาวเพิ่นว่าให้แปลเอาเอง้
โอ
ให้แปลเอาเอง
เฒ่าก็ เฒ่าก็สิแปลเป็นตัวใดล่ะ
แต่ว่าเฒ่าแล้วก็งามนะคือเราบ่เฒ่ามันยังว่างามเด้
เพิ่นว่าให้เบิ่งจากเพิ่น
แม่เบิ่งหน้าตาเพิ่นนั่นมันยังสาวหรือมันยังเพิ่นไว้เพิ่นแปลเอา
ให้ สันนิษฐานว่าคนแก่ส่ำนี้สิอายุจักปีจั่งซั้นบ่
โอ
เอ้อเพิ่นไว้แต่เฮาแปลเอาเอง
ตามธรรมดาคันว่าผู้เฒ่าก็น่าจะเป็นเก้าเดะเนาะ
แม่นเป็นเก้าก็บ่แม่นคนเนาะก็สิ
ค่ะ
ค่ะ
เป็น90ก็เป็นไปได้เดะ
ถามอายุเพิ่นก็บ่บอกให้เบิ่ง
เล็กหน่อยหนึ่ง
อืม
เอาเด้อเฮา ยังเป็นสาวหรือเฮาเฒ่าตัวก็แปลเอาเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
เบิ่งดีๆเด้อบักหำเบิ่งดีเด้อบักหำน้อยเพิ่นว่า
แต่ว่าแม่พายตีเป็นเด็กหน่อยนี่ตีเป็นตัวใด
มันสิตีเป็นหนึ่งหรือสองนี่แหละ
บ่หนึ่งกับสอง
อืม
บ่หนึ่งกับสอง แต่ผู้เฒ่าก็เก้าอยู่แล้วเนาะเก้า
เก้าหนึ่งเก้าสองเนาะ
9192ก็ได้เนาะ
เก้าสองกับหนึ่งอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตีเป็นตัวเลข9291บ่คุณแม่อ๋อค่ะ
ค่ะ เรื่องราวของแม่พายเพิ่นฝันเพิ่นก็ตีแตกต่างหมู่แต่ว่าก็
929 ค่ะ
แม่น
เข้าของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็น9192ค่ะ
บ้านเลขที่120เนาะ
ค่ะ
อืมค่ะๆ
บ้านเลขที่20ล่ะ พอเพิ่นไปแล้วเพิ่นว่า
120
ก่อนสิไปก็ เต้นให้เบิ่งแหน่ก็เลยบอกเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เต้นรำสวยงามเลย
เพิ่นฟ้อนให้เบิ่งพร้อม
เพิ่นฟ้อน เพิ่นฟ้อนงามเลย
โอ้ ฟ้อนให้เบิ่งจั่งไป
แต่ว่าเจ้าไปแกก็ฟ้อนข่อยแหน่ ว่าพอข่อยมีกำลังใจ เออ ได้สิฟ้อนให้เบิ่งเพิ่นว่า
ฟ้อนแล้วก็ไปเลย
ฟ้อนแล้วเด้อ เออ เวลาก็สิเบิดแล้วเพิ่นว่าเนาะ ไปเด้อเพิ่นว่า เพิ่นว่าเจ้าเป็นผีหรือเป็นคนบ่ ไปไปไม่มาละนางเพิ่นว่า
ค่ะ
เฮาก็เห็นโตคู่มื้อดังไฟแวบๆ
เวลาใกล้สิเบิดแล้วเพิ่นว่า ค่ะ
ไปก็เด้อ ดูแลบักหำดีๆเด้อเพิ่นว่า เพราะเพิ่นหายไป มันบักหำหน่อยมือเพิ่นหายไปมันกัน
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณป้านี่ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
จ้า มีแค่นี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่ผายเนาะ 9192 ค่ะ บ้านเลขที่ 120 ค่ะ ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันของเพิ่นที่ฝันเห็นผู้เฒ่าค่ะ ผู้เฒ่านั่นคุณแม่เพิ่นคิดว่าน่าจะเป็นผีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าหลังจากที่อุ้มเด็กน้อยมาให้แล้วก็หายแวบไปเลยค่ะ อุ้มเด็กน้อย อุ้มลูกมาให้เลี้ยงว่าซั่น ก็เลยตีเป็นตัวเลขเนาะ 9192 ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่น 120 ให้โชคให้หมานกับเลขของแม่ผายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะ มื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญ เจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้าง และกะเส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการปลุกเสกออกมานี่ สำหรับน้องช้าง นวดช้าง หรือเกี่ยวกับช้างนี่ คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็สามารถมีที่ไปบูชเทวดา เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชา พวกค้าขาย หรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือน ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด คือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณี บางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณี บางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสัตว์ที่มีสีมงคลคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำมานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอา นอกหั้นดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ